คุณเชื่อไหมครับว่ามุกใน Happy Survival ที่แบบมีคนเล่นกันอะไรอย่างนี้ครับ สามารถทำให้ ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ระเบิดได้เลยครับ
Huh?
สุดนะครับไอ้เคสแรกที่เจอเลยก็คือเคสของอ่ะเล่นมุกหมูสามชั้นครับเล่นไปสักพักหนึ่งครับระเบิดตูมอะไรอย่างนี้พอมาเคสที่สองครับก็คือเคสล่าสุดก็คือแบบยังไงคนเริ่มมุกก็คือเล่นมุกจอดับครับ
What?
อย่าอย่าไปผวนคำนะมันเป็นมุกผวนคำแต่ว่าเล่นกันซ้ำๆครับไอ้คนต้นคิดก็คือเล่นซ้ำๆจนจอตัวเองดับจริงๆครับเพราะว่าแมวของคนนั้นระเบิดจอเขาเล่นนะฮะ <laughs> อะไรอย่างนี้ส่วนผมนะครับก็เป็นติดล้างแหวเลยครับก็คือล่าสุดแล้วก็ประมาณว่าอ่ะเปิดคอมมาอยู่ดีครับก็อยู่ดีก็จอดับครับแบบไม่ติดไม่ตอบสนองอะไรเลยครับไม่ไม่ตอบสนองอะไรเลยก็คือแบบเอิมอ้าวมุกจอดับ ซะงั้น <laughs> เออกลายเป็นว่าผมนอยไปเลยอ่ะคือแบบตอนจอพังเนาะนอยไปพักนึงจนแบบอ่ะตอนแรกก็ไม่มีตังค์ซื้อจอใหม่อะไรอย่างงี้เพราะว่าจอเก่าอ่ะซ่อมดูแล้วครับซ่อมไม่คุ้มครับผมเลยซื้อใหม่เลยนะฮะก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์วันเสาร์นี้ครับทางบ้านแดงนะครับผมไปบ๊ายบายฮะ